อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 254 เปิดขุมทรัพย์คุนเผิง หนึ่งหมัดของสือห้าวทะลวงทรวงอกของมั่วซาง ส่งเสียงดังกรอบแกรบ กำปั้นกระแทกกระดูกหักมากมายทะลุผ่านไปรายล้อมด้วยอักขระสีทอง เลือดไหลทะลักมั่วซางร้องเสียงหลงเนื้อตัวดั่งลุกไหม้ เขากำลังส่องแสงสำแดงเคล็ดวิชาต้องห้ามเหาะออกไป หลุดพ้นจากกำปั้นข้างนั้น เขาหิ้วง้าวศึกสีทองกลับหัวร่างกายโซเซซวงอกมีหลุมเลือดหน้าทะลุหลัง เศษกระดูกหลายชิ้นไหลออกมาตามสายเลือดน่ากลัวเป็นอย่างมาก เกราะทองบนกายเขาขาดเหวอวะป้องกันหมัดนั้นไม่ได้แม้แต่นิดเลือดเปื้อนทั่วร่างกายบาดเจ็บสาหัสนัก ทะเลผืนนี้เงียบสงัดก่อนจากนั้นก็อึกกระทึกครึกโครมฝูงชนตกตะลึงเดิมคิดว่าสือห้าวจะตายแล้ว ไม่คิดว่าสุดท้ายคนบาดเจ็บสาหัสจะเป็นทายาทแห่งเทพเจ้าทะเล ความเร็วของสถานการณ์ที่กลับตาลปัตรทำให้คนตะลึงงันนี่มันกระทันหันเหลือเกินคนที่คิดว่าจะถูกตรึงให้ตายกลับเปี่ยมด้วยพลังดุจช้างสาร แต่มั่วซางผู้เป็นหนึ่งเดียวกับฟ้ากลับถูกทลายขั้นบำเพ็ญลอยลิ่วออกไปด้วยร่างที่เต็มไปด้วยเลือดใหญ่จึงเป็นเช่นนี้ไม่คิดว่ามั่วซางจะเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ สิ่งมีชีวิตที่มาจากพื้นดินผู้นี้น่ากลัวเหลือเกินเป็นชายหนุ่มผู้สูงส่งอย่างแท้จริงผู้กล้าทั้งหลายอุทานด้วยความตกใจวิพากษ์วิจารณ์อย่างเซ็งแซ่ โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตเผ่าทะเลที่ตะลึงพรึงเพริดยิ่งกว่า ในใจของพวกเขามั่วซางมีฉายาว่าชายหนุ่มผู้ไร้ศัตรูไร้คู่ต่อสู้ไม่ขั้นแปลงจิต ได้รับการขนานนามว่าเทพเจ้าทะเลกำเนิดใหม่ทว่าวันนี้กลับเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงเช่นนี้ทรวงอกถูกทะลวงเลือดชุ่มโชกยังสามารถสู้รบได้อีกหรือณที่ห่างไกลแดงฉานทั่วบริเวณน้ำทะเลเดือดพล่านที่นั่นมีปลาเปลวเพลิงนับแสนกว่าตัว หนึ่งในนั้นคือฮานเทียนชายหนุ่มผู้สวมเกราะแดงดุจดั่งเทพเจ้าปีศาจพึมพำอย่างเยือกเย็นว่าแข็งแกร่งนักบรรพชนแห่งหนึ่งสำนักขุนนางและกษัตริย์ทั่วสี่ทิศรวมไปถึงผู้สูงส่งที่มาจากเขาเทพเจ้าบรรพกาลบัดนี้ล้วนหน้าเปลี่ยนสีอารมณ์ไม่คงที่จดจ้องเบื้องหน้าอย่างไม่วางตา สงครามนี้เหนือความคาดหมายของทุกคนในใจของผู้คนกระสับกระส่ายมนุษย์หนุ่มคนนี้จะพุ่งทะยานฟ้าแล้วต้องน่าตะลึงและน่ากลัวเป็นแน่ กระทั่งตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปช่วงชิงเคล็ดวิชาล้ำค่าในรังคุนเผิง ข้ากลับบาดเจ็บเหนือความคาดหมายจริงๆ มั่วซางหยุดอยู่ไกลๆแล้วหัวเราะเยาะตนเอง บนร่างกายของเขามีเลือดไหลหลุมเลือดหน้าทะลุ หลังบนทรวงอกน่ากลัวมาก เขานำไหหยกออกมาเทยาเม็ดแวววาว โปร่งแสงสีฟ้าออกมาหนึ่งเม็ดลงบนฝ่ามือ เพียงเสี้ยววินาทีหอมกรุ่นไปทั่วทะเลใกล้เคียง อีกทั้งยังส่องสะท้อนฝ่ามือของเขาและน้ำทะเลเบื้องล่างจนสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ นี่มันยาเม็ดเทพเจ้าทะเล ทะเลทั้งผืนจลาจลวุ่นวายคนทั้งหมดเบิกตากว้าง แม้แต่ผู้สูงส่งบางส่วนยังตกตะลึง คนไม่น้อยแทบจะลงมือแย่งชิง ไม่สิหาใช่ยาวิเศษที่ได้มาจากเทพเจ้าทะเล แต่ก็ไม่ธรรมดาเป็นยาล้ำค่าที่เคี่ยวมาจากสารสำคัญที่มีมูลค่ามหาศาลนานาชนิด เพียงชั่วครู่ผู้คนก็มองออกว่านั่นเป็นผงยาที่กลั่นออกมาตามตำรับยาที่เทพเจ้าทะเลเหลือไว้ แม้แต่จะไม่ใช่ยาวิเศษแต่ก็มีสรรพคุณยาล้ำเลิศ มัวซางกลืนลงไปคำใหญ่เนื้อตัวเปล่งแสงอัครสีครามกระพริบวิบวับทำให้กายของเขาส่งเสียงดังกรอบแกรบ หลุมบนหน้าอกที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าสมานตัวกันอย่างรวดเร็ว เหล่าผู้กล้ามองดูตาไม่กระพริบนี่มันน่าตะลึงเหลือเกิน มีสรรพคุณวิเศษคาดไม่ถึงว่าจะซ่อมแซมกายเนื้อในเวลารวดเร็วปานนี้ หาต้องพินิจพิเคราะห์ภายในผงยานี้คลับปนของล้ำค่าแห่งฟ้าดิน คงมียาครอบจักรวาลบางส่วนเป็นแน่ มิเช่นนั้นจะได้ผลเช่นนี้ได้อย่างไร มีเพียงยาครอบจักรวาลเท่านั้นจึงจะทำให้คนตายฟื้น กระดูกงอกใหม่อย่างรวดเร็ว มั่วซางส่องแสง อักขระรายล้อมเขาดุจดั่งเทพเจ้า ปีศาจ ฟื้นฟูพลังการต่อสู้สูงสุด มือถือง้าวศึกสีทองมองเย้ยท้องทะเล สุดท้ายก็จ้องคู่ต่อสู้เขแมงอีกครั้ง อย่างไรก็ตามอีกฟากหนึ่งสื่อห้าวดั่งคนว่างงานไม่สบตาเขา เอาแต่มองชิ้นเนื้อเปล่งแสงบนฝ่ามือของตนและกำลังครุ่นคิด เจ้าทำร้ายข้าได้เพียงหนเดียวเท่านั้น รู้แล้วว่าเป็นเพราะเหตุใดครั้งต่อไปก็ยากจะโค่นข้าได้อีก ทายาทแห่งเทพเจ้าทะเลพึมพำจิตวิญญาณการต่อสู้เต็มเปี่ยม คนทั้งหมดต่างประหวั่นพรั่นพรึง มั่วซางมีนิสัยเด็ดเดี่ยวทรหดความสามารถยิ่งใหญ่ เขาจะสู้สุดชีวิตแล้วเขาไม่เศร้าซึม แม้แต่นิดกลับมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นหลั่งไหลออกมา นี่เป็นเนื้อเต่าหรือเนื้อเจียวหรือจะเป็นเนื้อปลากันนะ สือห้าวพึมพำจากนั้นเงยหน้าขึ้นตะโกนใส่มั่วซางว่า เจ้าเป็นเผ่าพันธุ์ใดกันแน่ร่างเดิมไม่ใช่ร่างมนุษย์หรอกใช่ไหม มิเช่นนั้นหากข้ากินเข้าไปอาจสะอิดสะเอียนได้ ฝูงชนได้ฟังก็นิ่งเป็นหินเดิมยังอยากเห็นเสือปะทะสิงห์สักคราแน่ แต่เมื่อเจ้าเด็กนี่ปริปากใหญ่จึงรู้สึกราวกับทำลายบรรยากาศไปในพริบตา เขาไม่แยแสแต่อย่างใด ถือดีอย่างยิ่งยวดหรือแซงยั่วโมโหผู้คนกันแน่ใยจึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ ท่ามกลางสงครามชี้เป็นชี้ตายแต่กลับคิดเรื่องกิน มีเพียงสิ่งมีชีวิตบนบกบางส่วนที่รู้ว่า 1 คือเขาอยากกินจริงๆ 2 คือเขามักจะโจมตีคู่ต่อสู้เช่นนี้เสมอ อำมหิตแบบนี้แหละ จับตาดูให้ดีจะมีคนเคราะห์ร้ายแล้ว เรื่องเก่าในเขาร้อยยอดและโลกแห่งความว่างเปล่าจะฉายใหม่อีกครั้งแล้ว หรือมีคนซุบซิบ ยัวเอินซีหญิงชุดม่วงกับคณะเดินทางในละแวกใกล้เคียงก็มองหน้ากันไปมา เจ้าเด็กนี่สร้างเรื่องเก่งเหลือเกิน นี่เขาจะเหนือธรรมชาติแล้ว มัวซางโกรธาเขาเป็นใครไม่มีผู้ใดกล้าดูหมิ่นเช่นนี้มาก่อน กลางท้องทะเลนี้ แม้แต่ผู้สูงศักดิ์เห็น เขายังหวาดกลัวไม่กล้ายั่วยุ เด็กเหลือขอคนนี้น่าชังเหลือเกิน ถือชิ้นเนื้อที่ได้จากการโจมตีทรวงอกเขากำลังแยกแยะนี่นา คิดอยากกินเขาจริงอย่างนั้นหรือ สังหาร มัวซางพุ่งขึ้นไปหมายทำสงครามตัดสินความเป็นความตาย หากเจ้าไม่พูดข้าจะคิดว่าเจ้าไม่ใช่ร่างมนุษย์ จัดการก่อนค่อยว่ากันทีหลัง สือห้าวกล่าวเช่นนี้จากนั้นตะเบงหนึ่งเสียงแล้วพุ่งขึ้นไปอำมหิตมากขึ้นแล้ว เพราะเขาก็สู้จนบันดาลโทสะแล้ว สู้รบดูเดือดมาจนถึงตอนนี้ไม่อยากสู้สุดชีวิตอย่างไม่จบไม่สิ้น อัครสีทองผนึกกำลังเคล็ดวิชาสถานฟ้าทั้งสองสู้ศึกจนรุ่งสางน้ำทะเลเดือดพล่านทรงพลังดั่งเคลื่อนภูเขาโค่นทะเล สงครามตัดสินชะตาของพวกเขาดูเดือดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทายาทแห่งเทพเจ้าทะเลเป็นผู้มีพรสวรรค์ ความสามารถยิ่งใหญ่ไร้สิ่งใดทัดเทียม ไร้คู่ต่อสู้ในรุ่นราวคราวเดียวกัน สามารถย่างเดินด้วยความเย้ยโลกาได้ในภายภาคหน้า กลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในดินแดนนรกร้าง แต่ทว่าชายหนุ่มที่น่ากลัวปานนี้คนนี้เอง วันนี้กลับพบเจอกับคู่ต่อสู้ไม่อาจกำราบสือห้าวได้ในเวลาอันรวดเร็ว อีกทั้งอีกฝ่ายก็เหมือนจะคลุ้มคลั่งแล้ว โจมตีรวดเร็วและดุดันมากขึ้น สือห้าวคำรามเนื้อตัวส่องแสงมีอักขระตั้งแต่หัวจรดเท้าเบียดเสียดยัดเยียด สิบถ้ำสวรรค์เปิดราวกับกำลังบทขยี้หมายทำลายทุกสิ่งอย่างแท้จริง การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้บุคคลผู้อาวุโสล้วนหวาดหวั่นทำให้ผู้สูงศักดิ์ล้วนเปลี่ยนสีหน้าไม่กระพริบตา ด้วยเกรงว่าจะพลาดอะไรไป โครม ทันใดนั้นฟ้าทลายแผ่นดินแยกทะเลสีครามม้วนตัวย้อนกลับเกาะสั่นสะเทือน รังคุนเผิงสีทองแตกแล้วรวดเร็วอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ รอยแยกนั่นใหญ่จนน่าตกใจ เปิดแล้วเปิดอย่างสิ้นเชิงแล้ว ผู้คนอุทานอย่างตกใจสมาธิถูกเคลื่อนย้ายจากอัจฉริยะหนุ่มทั้งสองไปยังรังเก่าแก่กว้างใหญ่นั่น รังวิเศษสีทองแตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงพลีบานดุจดังกลีบดอกไม้ เผยสถานที่ประกอบพิธีกรรมเจิดจ้า ภายในแสงสว่างเป็นหมื่นจ้างไอมงคลลอยขึ้น อักขระกระจายอย่างแน่นหนากลางอากาศ ส่งเสียงเส้นสวงออกมาเป็นระลอก เวลานี้ประหนึ่งกลับมายังยุคดึกดำบรรพ์เทพเจ้าทั้งหลายขับร้องเสียงศักดิ์สิทธิ์ทะลุหูอักขระลึกลับไร้ที่สิ้นสุดลอยออกมาจากอากาศ รังคุนเผิงเปิดออกอย่างสมบูรณ์แล้ว สถานที่ประกอบพิธีส่องแสงมากสีสัน ดึงดูดใจคนทั้งหมด อดทนไม่ไหวอีกต่อไปเหล่าผู้กล้าพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกัน กลุ่มแรกที่เข้าไปนั้นไม่ได้รับอันตรายใด บุกเข้าไปในสถานที่ประกอบพิธีกรรมเหยียบย่ำเส้นทางสีทอง ดั่งเข้าสู่ดินแดนเทวสถิต ผู้คนแสวงหาเคล็ดวิชาล้ำค่าที่สะเทือนอดีตการ โชติช่วงยันปัจจุบันนั่น ฝูงชนเห็นสถานการณ์ก็ไม่ลังเลอีกต่อไป คนที่เหลือก็เคลื่อนไหวแล้วเฮโลกันเข้าไปบุกเข้าไปในถ้ำเทวสถิตบรรพกาลนั่น ของเหลววิเศษที่นี่มีของเหลววิเศษบ่อหนึ่ง สถานที่ประกอบพิธีกรรมหาใช่สถานที่ธรรมดาทั่วไป เพิ่งทะลวงเข้าไปก็มีคนพบบ่อวิเศษ ก่อให้เกิดสงครามใหญ่ สุดท้ายเหล่าบรรพชนแห่งสำนักขุนนาง และกษัตริย์อีกทั้งผู้สูงศักดิ์ทั้งหลายก็นั่งไม่ติดแล้ว เมื่อเห็นว่าไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติ ไม่ใช่อาวุธสังหารต่างก็เหาะขึ้นแล้วพุ่งเข้าไป สือห้าวกับโม่ซางก็แยกกันแล้ว ณ เวลานี้ไม่มีสิ่งใดดึงดูดใจคนไปมากกว่าขุมทรัพย์แห่งคุนเผิงแล้ว พวกเขาล้วนมีความปรารถนาต่อยานวิเศษทั้งหลาย มีปณิธานอันแรงกล้าว่าต้องได้มันมา โม่ซางกระโดดขึ้นไปบนแท่นบูชา ระเบิดลำแสงที่แกร่งอย่างยิ่งหนึ่งสาย โจมตีผู้กล้าจำนวนมาก แต่เขากลับย่ำลำแสงเส้นนี้มุ่งหน้าฝ่าผู้คนไปยังข้างหน้าสุด ขณะเดียวกันแท่นบูชาก็หดเล็กลงหมุนคว้าง แล้วตกลงมาใกล้เขากลายเป็นเวทีต่อสู้ขนานแท้ สามารถทำการสู้รบได้ตลอดเวลา สือห้าวก็บุกเข้ามาแล้ว สำแดงเดชในดินแดนเทวสถิต สะเทือนกลุ่มคนจนถอยหลัง นำไหหยกออกมานำเอาของเหลววิเศษ10 กว่าหยดสุดท้ายไป นี่เป็นของเหลวเทพเจ้าทะเลหาใช่ของเหลววิเศษตามความหมายที่แท้จริง ไม่อาจเทียบกับบ่อน้ำอมฤตได้ แต่ก็มีมูลค่ามหาศาลเช่นกัน มันมีสีครามดุจหินโมราเป็นการก่อตัวจากสารสำคัญแห่งทะเล มันสามารถเป็นส่วนผสมในยาและยังสามารถหลอมอาวุธเป็นรองเพียงของเหลววิเศษของแท้เท่านั้น นี้เพิ่งเข้ามาถึงหน้าดินแดนสวรรค์เท่านั้น ก็มีบ่อวิเศษเช่นนี้ปรากฏให้เห็น คนมากมายต่างแย่งชิงไปได้บางส่วนย่อมตื่นเต้น ฝูงชนบุกเข้าไปข้างในเข้าสู่จุดลึกของถ้ำเทวสถิต ก็มองเห็นทะเลสีทองผืนหนึ่งทำให้คนสงสัยและคนตกใจใหญ่จึงมีทะเลถ้ำสวรรค์ภายในรังคุนเผิง คุนเผิงบรรพการบำเพ็ญตนจนสามารถอย่างรู้ความลี้ลับของธรรมชาติ เดิมรังนกก็เป็นโลกใบหนึ่งภายในยังมีโลกภายในน่ายำเกรงนัก มีผู้สูงศักดิ์พูดพลางถอนหายใจ กลุ่มคนพุ่งเข้าในจุดลึกของถ้ำสวรรค์เผชิญหน้ากับทะเลวิเศษสีทองแล้วล้วนสะเทือนขวัญ ในเวลานี้ฮานเทียนชายหนุ่มแห่งเผ่าปลาเปลวเพลิงก็เหาะขึ้นฉับพลัน พุ่งเข้าไปในทะเลสีทอง ขณะเดียวกันมั่วซางทายาทแห่งเทพเจ้าทะเลก็เช่นกัน ฝ่าเข้าไปยังใต้ทะเล สิ่งมีชีวิตเผ่าทะเลอื่นๆก็สัมผัสได้ยื้อแย่งกันด้วยเกรงจะรั้งท้าย กระโดดลงทะเลวิเศษมุ่งหน้าไปยังใต้ทะเล ใต้ทะเลมีถ้ำคุนเผิงขุมทรัพย์วิเศษอยู่ที่นั่น
อัญประกาศคู่
กลุ่มคนตะโกนเสียงดัง สิ่งมีชีวิตบนบกก็ได้สติขึ้นมาต่างก็กระโดดขึ้นพุ่งเข้าไปทะเลสีทอง สือห้าวส่องแสงทั้งตัวประหนึ่งเทพเจ้าองค์หนึ่งก็บุกเข้าไปเช่นกัน เมื่อมาถึงใต้ทะเลก็มองเห็นถ้ำสวรรค์ที่กว้างใหญ่ยิ่งกว่าในที่สุด บุกเข้าไปโดยตรงภายในปราศจากน้ำ เพียงเขาเหยียบย่างเข้ามาก็มีอักขระอันไม่สิ้นสุดหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ จิตสังหารสะเทือนใต้ทะเล ไปให้พ้น เขาตวาดเสียงดังเสียงเทพเจ้า ดังต่อเนื่องไม่ขาดสาย 10ถ้ำสวรรค์เชื่อมต่อเป็นวงแหวนวิเศษ ราวกับดวงตะวันปกคลุมเขาบัดนี้ไม่มีสิ่งใดรุกรานเขาได้ ต้านทานเคล็ดวิชาทั้งหมดไว้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขาก้าวไปข้างหน้าเสียงตูมดังขึ้น สะเทือนศัตรูจำนวนมากจนแหลกละเอียดไม่มีผู้ใดขัดขวางเขาได้ เก่งกาจยิ่งนักสังหารเขาก่อน มีผู้กล้าตะโกนร่วมมือกับฝูงชนด้วยอยากกำจัดสือห้าว พันธนาการ แค่คนกลุ่มนั้นลงมือสือห้าวก็ตะโกนเสียงเด็ดขาด พันธนาการห้วงเวลา คนทั้งหมดต่างอยู่ในท่วงท่าเดิม อาวุธล้ำค่ายังคงส่องแสง อักขระเพิ่งจะเปล่งแสง ปรากฏว่ากลับขยับไม่ได้แล้ว สังหาร เขาตะโกนเสียงดังอักขระสีทอง หมุนนวลบทขยี้คนเหล่านี้จนระเบิดเป็นจุนทันที ไอเลือดลอยขึ้น ไม่มีผู้ใดอีกต่อไป เหล่าวีรชนที่มองอยู่ไกลๆต่างขนพองสยองเกล้าว พื้นผิวบริเวณใกล้เคียงว่างเปล่าขึ้นมาทันที ไม่มีผู้ใดหยุดยั้งผู้กล้าทั้งหลายไม่กล้าจัดการเขา คนกลุ่มใหญ่พุ่งเข้าไปในจุดลึกของถ้ำสวรรค์ ผู้สูงศักดิ์หลายท่านแววตาระยับ กวาดมองมาทางนี้ สีหน้าไม่แน่นอนหวาดกลัวเขาเป็นอย่างมาก แต่ในแววตาของขุนนางและกษัตริย์บางส่วนกลับยิ่งเปี่ยมด้วยจิตสังหาร ยังคงเป็นถ้อยคำนั้นอย่ายั่วโมโหข้าเด็กเหลือขอเตือนเหล่าวีรชนด้วยความจริงจังมาก ฮึมผู้สูงศักดิ์ท่านหนึ่งส่งเสียงฮึดฮัด สือห้าวรู้สึกกล้ามเนื้อหดเกร็ง เย็นวาบขึ้นมาหันหลังทันใดแล้วกล่าวว่า อย่าบีบบังคับให้ข้าสังหารดวงจิตของเจ้า เขาแข็งกร้าวเป็นอย่างมาก เมื่อรู้สึกถึงจิตสังหารก็ตาต่อตา ฟันต่อฟันทันที มีสภาพที่หากพูดไม่เข้าหูก็จะลงมือปานสายฟ้าฟาด ฝูงชนต่างตะลึงงันโดยเฉพาะผู้สูงศักดิ์เหล่านั้น ผู้ใดอาจหาญพูดกับพวกเขาเช่นนี้ ต่อมาพวกเขาก็ได้สตินี่ไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นท้องทะเลพิเศษผืนหนึ่ง ส่วนใหญ่เพียงใช้ดวงจิตทะยานลงที่นี่เท่านั้น สวรรค์โคมไฟสำริดเทพศาสตร์แสง มีคนร้องเสียงดังจดจ้องเบื้องหน้าอย่างเหลือเชื่อ แต่ผู้สูงศักดิ์สองท่านต่อสู้กันขึ้นมาแล้ว กำลังแย่งชิงโคมไฟโบราณหนึ่งดวงในถ้ำสวรรค์ ประมือกันอย่างดุเดือด ไฟแดงฉานปรากฏขึ้นกลิ่นอายน่ากลัว ฮานเทียนอัจฉริยะหนุ่มผู้เลื่องชื่อเช่นเดียวกับโม่ซาง ปรากฏกาย สวมชุดเกราะสีแดง เปลวไฟท่วมท้นท้องฟ้าชิงโคมไฟสำริดมาอยู่ในมือล้วงคองูเห่า ฉกเอาไปจากผู้สูงศักดิ์ทั้งสอง โคมไฟเทพสาดแสงได้รับการขนานนามว่าเป็นศาสตราวุธบรรพกาล ซึ่งสร้างจากการใช้เลือดเทพเจ้าทำหน้าที่เป็นตะเกียงน้ำมัน ลึกลับและน่ากลัว ยิ่งใหญ่อย่างไม่อาจเทียบเทียมได้ ผู้ใดก็ไม่คาดคิดว่าจะมีอยู่ที่หนึ่งดวง แต่มันกลับใช้ในการส่องสว่างหาจัดอยู่ในกลุ่มอาวุธล้ำค่าขนาดแท้ นี่ทำให้ผู้คนตกตะลึงและนิ่งงัน โครม ณ จุดลึกแห่งถ้ำสวรรค์ อักขระผนึกกำลังเสียงธรรมชาติ และเสียงแผดร้องแว่วมา สะเทือนไปทั่วโลกล่า เคล็ดวิชาล้ำค่าอยู่ข้างในนั่นเป็นอักขระของคุนเผิง ยังมีศาสตราวุธบรรพกาลและวัตถุล้ำค่ามากมายอีกด้วย ฝูงชนฝ่าเข้าไปข้างในอย่างคลุ้มคลั่งแล้ว